สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าและก็แบ่งปันเรื่องที่ครูบุตรไป LRP ของ doTERRA นะคะ บอกได้เลยว่า doTERRA ธรรมดาเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นทุกๆเดือนอยู่แล้ว ถ้าใคร LRP 125 PV นะก็จะได้ของแถม 1 ชิ้นสำหรับเดือนนี้เขาก็แถม balance นะคะแต่ เดือนนี้จัดหนักนะคะเขามีถ้าใคร LRP 200 PV ขึ้นไป จะได้ตัว Immortelle ตัวนี้ Immortelle ตัวนี้บอกว่าสุดยอดมากๆ เรามองมานานแล้วนะ ราคาสมาชิกอะ2,700 มันมีส่วนผสมของ rose แล้วก็อะไรนะ frankincense แล้วก็อีก 4 ตัวคุณจำไม่ได้แต่แบบสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะ rose เนี่ยโรสแมรี่นะ ขวดแค่ 5 ml ขนาดนี้นะ หมื่นกว่าบาทนะคะ แล้วก็ตัว frankincense ก็บอกได้เลยว่า 2,000 กว่าบาท 2,200 ได้ไงฮะ แล้วเราได้ 2 ตัวนี้บอกได้เลยว่า 3,000 กว่าบาทนะ เราจ่ายไป 200 PV ก็คือประมาณ 7,000 กว่าบาทนิดๆนะ เรากลับคืนมา 3,000 กว่าบาท เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะ แล้วบอกได้เลยตัวนี้นะ ตัวนี้ Immortelle ตัวนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เขาบอกว่าโอ้โห มันจะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ริ้วรอย แล้วก็ทำให้หน้าเราฟูขึ้นนะ เขาบอกให้ทาใต้ตาเขาออก แล้วก็หน้าผากดันขึ้นไป แล้วก็ตรงร่องน้ำหมากตรงนี้ แล้วก็ตรงคอนะเพราะคอเราอายุมากๆมันก็จะย่น แล้วก็ตรงเนินหน้าอกนี่เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ผิวกระชับเนาะ แล้วดูเต่งตึงนะคะ เราบอกได้เลยว่าเราได้มาเท่ากับเราได้มา2หลอด เพราะเท่ากับซื้อ1ได้1นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่แถมมาคือตัวนี้ใช่ไหมอันนี้เราซื้อ นี่เราซื้อตัวนี้เราบอกว่ามัน200 PV มันก็กว่าก็ไม่ถึงนาทีคุณก็ไปจัดตัวไหนนะคะ ไปจัดตัวนี้มาอีกนะคะ ตัวนี้ตัว scrub scrub นี่คือตัวที่เรามาขัดเซลล์ผิวเรา เร่งให้ผิวเก่าอ่ะ ผิวที่มันจะตายหลุดออกไป แล้วก็ให้ผิวใหม่เกิดขึ้นมาทำให้หน้าเราสดใส แล้วตัวนี้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของ doTERRA บอกได้เลยว่าแตกต่างจากน้ำมันมะพร้าวทั่วๆไปมาก ไม่มีกลิ่นและมันละเอียดและสามารถนะคะ ทำให้เกาะไอ้ที่เราใช้ oil เนี่ยเกาะอยู่บนใบหน้า แล้วก็อะไรที่สุดยอดมากๆคุณบุตรก็จัดอันนี้มาอีกนะคะ อีก 4 ตัว oil ตัวนี้อีก 4 ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ เป็นโรสแมรี่ เป็น cypress แล้วก็เป็น เบอร์กามอตแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งเอ่ยตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะขอบุตรดูนิดนึงก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็น Easy Air นะคะ ก็บอกได้เลยว่าจัดมา 4 ตัวตรงนี้นะคะ 4 ตัวตรงนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ แต่สำหรับวันนี้ที่ครูบุตรประทับใจมากๆ คือตัวไหนคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ครูบุตรได้มา 2 หลอดเลย Immortelle ตรงนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวพอครูบุตรใช้เนาะก็จะมารีวิวให้ดีว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะคะบอกได้เลยว่าเดือนนี้ เราจะใช้ตัวนี้อย่างมีความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ